สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสุภาพชายบุตรจันทร์นะครับเจ้าของไร่องุ่นคุณหวานเขาใหญ่นะครับ วันนี้มีข่าวดีอีกแล้ว แต่ก่อนที่จะบอกเนี่ยขออนุญาตที่จะถอดแมสออกหน่อย มันพูดแล้วก็ไม่สะดวก นะครับท่านผู้ชมชมแล้วนะครับ อาจจะฟังไม่ถนัด ขออนุญาตเพราะว่าที่นี่เป็นที่เปิดโล่งเป็นสวนนะครับเป็นสวนเปิดโล่ง ก็โควิดก็รักษาอยู่แต่ว่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อจะบอกท่านผู้ชม เห็นด้านหลังของผมนี้ท่านผู้ชมครับสิ่งที่หลายท่านเนี่ยรอคอย และก็สอบถามกันมาเยอะมากว่า ไอ้ประเภทที่องุ่นเนี่ยที่ติดต่อเนี่ย สองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียว สามสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียว นะครับก่อนหน้านี้ไร่องุ่นคุณหวานเนี่ยก็ทำมาแล้วแล้วก็เป็นที่ นิยม และก็สอบถามกันมามาก นะครับ มาเที่ยวนี้นะครับ ไร่องุ่นคุณหวานเนี่ยนะครับ จัดให้กับท่านผู้ชมเรียบร้อยโดยเฉพาะท่านที่ อยากจะปลูกนะครับองุ่น ในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงของกลางปีในช่วงของปลายปลายปีเนี่ยปลูกได้เลยนะครับจัดให้แล้วนะครับเป็นการปลูกแบบที่เรียกว่าติดตอคือเอาตอเก่าขององุ่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไวมะละกานะครับหรือ ป๊อปดำนะครับเอามาเป็นตัวแม่แล้วก็เอาตาพันธุ์องุ่นที่เราต้องการเนี่ยติดเข้าไป นะครับมีทั้งสองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวมีทั้งสามสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวอย่างที่ว่านี้นะครับดูด้านหลังผมนะครับ ด้านหลังผมนี่ฮะทำไว้ให้กับท่านผู้ชมมากมายหลายสายพันธุ์มาก นะครับมากมายหลายสายพันธุ์มากกำลังติดตาอยู่นะครับ วันที่ผมรายงานอยู่นี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่สิบสามมีนาคม นะครับทั้งหมดเนี่ยติดตาไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มส่งได้ ปลายเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป ท่านผู้ชมนะครับต้องฟังดีๆนะครับนะเดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่าท่านที่สนใจเนี่ยให้ติดต่อผ่านทางช่องทางไหน ท่านี้ถ้าดูไกลๆแบบนี้ยังไม่ทราบว่าปีมีพันธุ์อะไรบ้างตามผมมาครับผมจะบอกท่านผู้ชมฮะตามมาเลยนะฮะจะบอกว่ามีกี่สายพันธุ์ที่ทำไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตลอดสำหรับไร่องุ่นคุณหวานนี่นะครับ ทำให้ท่าน จะให้ท่านได้ปลูกนะครับ และก็อย่าลืมนะครับว่าองุ่นเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นผลไม้ที่มาจากต่างประเทศ แต่ก็สามารถเอามาปลูกในประเทศไทยได้แล้วก็ปลูกได้ผลดีด้วยเอาละทีนี้ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่ทำไว้เนี่ย มีอย่างน้อยเนี่ยสิบสี่สายพันธุ์ ข้างหลังนี่แหละครับ มีอย่างน้อยเนี่ยสิบสี่สายพันธุ์ ทีนี้มาดูใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชมฮะมาดูใกล้ๆเลยว่าไอ้สิบสี่สายพันธุ์เนี่ยนะครับประกอบด้วยพันธุ์อะไรบ้าง อธิบายให้ฟังอย่างนี้อย่างที่บอกว่าต้นแม่นะครับต้นแม่เนี่ยก็คือเป็นต้นพันธุ์ต้นองุ่นเก่านะครับไว้มะละกานะครับไว้มะละกาเอาเป็นแม่พันธุ์ทำไมถึงถามว่าเอาไว้มะละกาเพราะว่าต้นพันธุ์ไว้มะละกาเนี่ยเป็นต้นพันธุ์ที่ทนทานนะครับต่อสภาพดินฟ้าอากาศและก็เป็นต้นองุ่นนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนี่มานานนะครับก็เอาตอเก่ามาแล้วเอาตาเนี่ยมาเสียบเข้าไปอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวนี้เสียบตาเรียบร้อยโอ้หนักนะ นะครับเสียบตาเรียบร้อยนะครับอันนี้ชัยมัดแคทนะครับชัยมัดแคทเป็นองุ่นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งกำลังโด่งดังมากในขณะนี้นะครับโด่งดังมากในขณะนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญปลูกได้ในประเทศไทยและก็ปลูกได้ผลดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นองุ่นสีเขียวนะ มีเมล็ดนะครับชัยมัดแคทอร่อยมากเลยกำลังดังมากและราคาแพงเนี่ยติดตาเรียบร้อยนะครับกำลังจะรอแตกออกมาส่วนต้นนี้เป็นต้นไว้มะละกาล้วนๆ นะครับท่านที่อยากจะปลูกอยากจะกินไว้มะละกาสีเขียวมีเมล็ดตูดแหลมนะครับแตกออกมาแล้วเอาไปปลูกได้เลยท่านผู้ชมครับหรือต้นนี้นี่แหละเขาเรียกว่าสามสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียว นี่นะครับสามสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวสายพันธุ์แรกก็คือต้นของไว้มะละกาสามารถแตก ยอดมานะครับแตกตามาปลูกได้นะครับและก็ที่เห็นจุดจุดลายจุดสีชมพูเนี่ยสกาลอตต้านะครับเป็นองุ่นไร้เมล็ดสีแดงเรื่อๆชมพูไปถึงดำนะครับจากอิสราเอลนะครับอันนี้อร่อยมากผมชอบทานมาก ส่วนตาสีน้ำเงินนะครับเนี่ยน้ำเงินหรือฟ้าเนี่ย นะครับน้ำเงินนะอดอลล่าอดอลล่านะครับนี่แตกออกมาแล้วนะครับหนึ่งสายพันธุ์สองสายพันธุ์และก็สามสายพันธุ์ก็คือต้นพันธุ์นี้นะครับอยู่ในต้นเดียวนี่นะครับส่วนตัวนี้นะครับโอ้ยนี่หนักมากเลย Beauty Seedless นะฮะโอ้ยหนักนะเนี่ย Beauty Seedless นะครับอ่าออกมาแล้วหลายหลายหนึ่งตาสองตาคือติดเผื่อไว้สองตานะครับเผื่อไม่แตกแต่ว่าตัวนี้ก็แตกมาแล้วสองตานะครับแล้วก็ตาของต้นพันธุ์เดิมอันนี้ก็สองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวนะครับปลูกได้เลยง่ายมากเลยนะครับอดอลล่านี่สี สีดำสีดำไร้เมล็ดนะสวยสวยงามมาก อันนี้แน่นอนเลยนะครับ Black Opal นี่นะครับ Black Opal นะครับสีดำนะครับไร้เมล็ดเหมือนกันนี่นะฮะจากออสเตรเลียนี่นะครับก็ปลูกง่ายนะครับติดเผื่อไว้สองตานะอันนี้ก็สองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวสายพันธุ์แรกก็คือต้นแม่สายพันธุ์ที่ติดตาก็คือต้นที่เอามาปลูกนะครับ Black Opal ส่วนต้นนี้ท่านผู้ชมครับต้นนี้นะฮะเป็น Black Opal เหมือนกันก็คล้ายๆต้นนี้แหละครับที่สำคัญเนี่ยเอามาดูนะ มาดูเนี่ยรู้สึกว่าจะแตกช่อออกมาแล้วนะนี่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 เห็นไหม นี่แตกช่อมาแล้วนี่นะครับท่านผู้ชมฮะนี่แตกช่อมาแล้วเห็นไหมนะครับอยากจะโตมากอยากจะโตมากนะแตกช่อมาแล้วนะครับเอาไปปลูกได้เลยส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น อ่า My Heart อ่า My Heart นะครับ เรียกว่าชื่อขององุ่นเนี่ยนะครับก็แล้วแต่คนที่ไปตั้งที่เขาไปไปผสมมานะครับจะชื่อว่าอะไร My Heart ก็หัวใจฉันลูกมันก็จะคล้ายๆกับลูกของหัวใจนะครับขององุ่นเนี่ยนะคล้ายๆกับหัวใจว่าอย่างนั้นเถอะตัวสีแดงเหมือนกันเลยฮะอันนี้ Super Sweet นะครับเนี่ยนะฮะอาดอลล่านะครับอันนี้อา เวเรกานะครับแล้วก็ โรอันนี้นะได้เลยโรบิน โรบินสันใช่ไหมนี่นะครับ นี่นะฮะทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะเนี่ยครับคืออยากจะบอกอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมทำมาเนี่ยก็เพื่อให้กับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นคนชอบปลูกองุ่นหรืออยากจะปลูกจะเป็นว่าเป็นมือใหม่มือเก่าต่างๆเนี่ยสามารถปลูกได้ผมย้ำเสมอนะครับว่าองุ่นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นผลไม้ที่มาจากต่างประเทศแต่สามารถเอามาปลูกในประเทศไทยเราได้และก็ที่สำคัญเนี่ยได้ผลดีด้วยนะครับที่สำคัญนะครับปลูกมากเนี่ยเหนื่อยน้อยและก็รายได้เนี่ยคุ้มค่าเลยนะครับเดือนเป็นแสนนะครับ ท่านที่อยากจะเอาไปปลูกอย่างที่บอกว่าล็อตนี้นะครับเริ่มส่งได้ประมาณสักไปปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ช่องทางในการติดต่อท่านผู้ชมครับท่านสามารถเข้าไปนะครับเข้าไปใน Facebook นะครับ ไร่องุ่นคุณหวานนะครับภาษาไทยนะครับ search เข้าไปเลยไร่องุ่นคุณหวานนะครับแล้วก็ไป inbox ในแฟนเพจของ เพจนี้นะครับ inbox เข้าไปนะครับเขามีเจ้าที่เนี่ยถามอยู่ตอบถามได้เลยนะครับหรือหากท่านผู้ชมเนี่ยครับเนี่ยไม่สะดวกนะครับที่จะใช้ Facebook มีเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมฮะเบอร์โทรศัพท์นี่เอาปากกามาจดเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ ห้า อีกทีนะครับท่านผู้ชมฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ ห้า ผมย้ำแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการคิดจะปลูกองุ่นเนี่ยนะครับมันคิดได้นะครับมันคิดได้นะครับมันง่ายมากแต่ที่มันยากก็คือว่า คิดแล้วไม่ทำ นี่คือยากแต่ถ้าจะให้ง่ายคิดปุ๊บทำปั๊บเลยไม่ต้องปลูกมากปลูกทีละน้อย ปลูกทีละน้อยได้ผลค่อยขยายนะครับอย่างที่บอกว่าใครๆก็ปลูกได้องุ่นแม้ว่าจะมาจากต่างประเทศแต่มาปลูกในประเทศไทยได้ผลและได้ผลดีด้วยอย่าลืมนะครับติดต่อมานะครับสวัสดีครับ